การเลี้ยงสุนัขและแมว โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สุนัขและแมวที่ท่านเลี้ยงไว้นั้น ท่านคุยกับมันรู้เรื่องทุกตัว ดังนั้นการดูแลทุกข์สุขและอาหารการกินจึงอุดมสมบูรณ์นัก พอหน้าหนาวหลวงพ่อจะให้พระก่อไฟเป็นกองๆตามลานซีเมนต์ เพื่อให้สุนัขได้ผิงไฟแก้หนาวเสมอมา ครั้งหนึ่งหลวงพ่อลงมาสอนกรรมฐานที่กรุงเทพ พอกลับไปถึงกุฏิที่วัด คุณเอี่ยมคนเลี้ยงแมวก็มารายงานว่า พอหลวงพ่อไปกรุงเทพแมวก็ไม่กินข้าว หลวงพ่อก็ย้อนทันทีว่า แกเรียกมันว่าอีใช่ไหมล่ะ คุณเอี่ยมถามว่า หลวงพ่อรู้ได้ยังไง ท่านตอบว่า ก็มันฟ้องข้าอยู่นี่ไง พอกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คุณชวีวันสรรพกิจ ได้ถวายสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเพศเมียหนึ่งตัว และพันธุ์ไทยธรรมดาหนึ่งตัว ตัวผู้มาจากโคราช หลวงพ่อตั้งชื่อว่า นิน เพราะเธอมีสีดำตลอดตัว อกขาวเล็กน้อย เพศเมียตัวเล็ก เป็นลูกสุนัข ขณะที่ถวายไปมีหลังอานสีน้ำตาลเรียกว่าหลังอานไวโอลิน เธอมาจากจังหวัดตราด หลวงพ่อตั้งชื่อว่า นาค โดยปกติหลวงพ่อท่านก็เลี้ยงสุนัขและแมวเป็นประจำอยู่หลายสิบตัว ทุกกุฏิที่ท่านอยู่จะต้องมีสัตว์สองประเภทนี้ประจำการเสมอ เท่าที่สำคัญก็มี สิงห์ดอก โคล่า เจ้าอ้วน เจ้าดม และก็มีอื่นๆอีก รวมทั้งสุนัขเดินหลงทาง สุนัขจรจัด ขาดที่พึ่งก็มีมาก คนไปปล่อยที่วัดก็มีมาก พระในวัดท่าซุงเกือบทุกองค์มีสุนัขอาศัยอยู่ด้วยทั้งสิ้น หลวงพ่อเลี้ยงเธออย่างอิสระไม่ขังกรง แต่มีอาณาเขตกว้างขวางในรั้วรอบขอบชิด ไม่ปนกับสุนัขภายนอก สุนัขทั้งคู่นี้เธอแสนรู้มาก หลวงพ่อพูดภาษาไทยกับเธอ เธอรู้เรื่องทุกคำ และปฏิบัติตามตลอดไม่เคยลืม คนเราเสียอีกที่ยังมีลืมบ้าง แต่สุนัขมันไม่ลืม จากสองชีวิตขยายพันธุ์กันในพวกเดียวกันนี่แหละ มิได้ไปปนกับสุนัขภายนอกเลย เวลานี้ถ้าไม่ตายเสียบ้างก็นับไม่ถ้วน เอาเฉพาะที่ยังอยู่ก็เกือบสามร้อยชีวิต ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงพ่อย้ายที่พักจากตึกกลางน้ำไปอยู่ที่ข้างวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตร และอยู่ที่นี่จนวาระสุดท้ายของชีวิตของท่าน หลวงพ่อท่านบอกเสมอทุกครั้งที่สุนัขคลอดลูกออกมาใหม่ ท่านตั้งชื่อให้แล้วบอกว่าตัวนี้เป็นใคร มาจากไหน เดิมชื่ออะไร ตายเพราะอะไร ลงมาเกิดเป็นสุนัขของหลวงพ่อเพราะอะไร และวันไหนที่สุนัขตาย หลวงพ่อจะบอกว่าเธอไปอยู่ที่ไหน มารายงานตัวแล้ว ก่อนตายเธอคิดอย่างไร ผลสรุปก็คือ สุนัขทุกตัว เธอมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็มาจากพรหมและจตุมหาราช ไม่มีการมาจากอบายภูมิเลย ยามเย็นหลวงพ่อกลับจากทำงาน ลงจากตึกรับแขกก็กลับที่พัก หลวงพ่อจะลงนั่งกับพื้นปล่อยให้สุนัขเล็กใหญ่ ทั้งหลายลุมเล่นท่าน งับแขน เลียมือ ดึงสายรัดเอว งับนิ้ว ดึงกุญแจ ดึงอังสะตามแต่เธอจะทำด้วยความคิดถึง แล้วหลวงพ่อก็ไปเยี่ยมสุนัขแม่ลูกอ่อนทีละห้องจนครบทุกแม่ บางแม่ก็มาตามหลวงพ่อ เพราะยังไม่ถึงห้อง เขาก็ต้องมาคอยรับหลวงพ่อแล้วพาหลวงพ่อไปดูลูกเขา หลวงพ่อจะเข้าไปในห้องเขา จัดที่นอนปูให้เรียบร้อย จับลูกของเขานอนตักท่าน สุนัขทุกตัวผ่านการนอนตักหลวงพ่อทั้งนั้น หลวงพ่อท่านทำประดุจเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเธอทุกตัว ดังนั้นสุนัขทุกตัวจึงรักหลวงพ่อ แม้เพียงได้ยินเสียงหลวงพ่อก็เห่าหอนต้อนรับเกลียวกราว หลวงพ่อบอกว่าให้หมาติดผ้าเหลืองไว้ ตายแล้วไปสวรรค์ทุกตัว ยามค่ำคืนเมื่อฝนตก ฟ้าร้องน่ากลัว สุนัขกลัวเสียงฟ้าร้องมาก เขาก็จะพากันวิ่งไปรอบหน้ากุฏิหลวงพ่อ ฝ่าฝนเปียกปอนไปถึงหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็ออกมานั่งกับพื้นเป็นเพื่อนปลอบใจเขาไม่ให้กลัว จนกว่าฟ้าฝนคะนองจะหมดไป หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ